ลงบนก่อน
นี่จะลงแล้วจะเทคอะ
ลดความเร็วของไอ้เขาเรียกอะไรวะของเครื่องแล้วเพื่อจะลงจอด
ลงตรงไหนหนอ
ตอนนี้กำลังลดความเร็ว ของรอบเครื่องนะครับเพื่อจะลงจอด
ขณะนี้นะครับ นักบินของเราก็ได้เตรียมตัวที่จะtake off แล้วนะครับ เพราะ เนื่อง
landing landing
อ่ะ landing ใช่ take off อะไรอ่ะ
landing
ตัด
เอาไป
ถ่ายเลย
ถ้าบนมาอีกรอบก่อน หนึ่งสอง
ขณะนี้นะครับนักบินของเราก็ได้ลดความเร็วของเครื่องยนต์ลงเพื่อที่จะเตรียม landing แล้วนะครับ
ลงมาทางนี้หรือเปล่า
บออาจารย์ตอบกลับถ่ายอยู่
ลงไปพี่
ครับ ถ่ายอยู่ครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำตาจะไหล ไอ้สัตว์เอ้ย
เข้ากล้องนะครับเข้ากล้อง
เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆครั้งแรก
ไม่ น้ำตาจะไหลจริงๆนะคือกูก็ทำแบบ กูก็ตั้งใจว่าแบบจะทำชมรมเล่นๆแล้ววันนี้กูมาเห็นมันได้บินจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย โคตรตันอ่ะตอนเนี้ย
กล้องสวยจัด
ตอนนี้อากาศดีมากเลย
สวย มาแล้วจะเริ่มลงแล้ว
กำลังจะ landing แล้วนะครับ
มาทางเราหรือเปล่า
ใน3 2 1
แจ๋วแจ๋ว